สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับ หนึ่งทับหนึ่งนะฮะวันนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะเมื่อวานพ่อแม่ผู้ปกครองใครถูกหวยมีไหม มีถูกหวยด้วยเหรอ ถูกเยอะไหม โอ้โห งานนี้ต้องมีคนเลี้ยงข้าวแล้วล่ะ ใช่ไหมงานนี้ต้องมีคนเลี้ยงข้าวแล้วล่ะถูกกี่บาทถูกกี่บาท ถูกเท่าไหร่ถูกเท่าไหร่ ถูกเท่าไหร่ แสนหนึ่ง โอ้ กินอะไรดีวะวันนี้ ต้องเลี้ยงครูด้วยนะ เค เอฟ ซี อ่ะ เคป่ะ แหมมีเลขเด็ดเลขดังก็ไม่คิดจะมาบอกฝากครูมั่งเลยนะฮะล้อเล่นล้อเล่นอ่ะต่อไป นะเราอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์นะครับอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของเวลาและช่วงเวลาเนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างศักราชนะฮะในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ซึ่งเราค้างกันในตรงนี้นะฮะอ่ะดูต่อคุณครูจะยกตัวอย่างนะครับ ศักราชที่เราจะพบในหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันแรกเลยก็คือพุทธศักราช อันนี้พูดไปแล้วครั้งก่อนทบทวนให้นะฮะพุทธศักราชหรือตัวย่อคือพอพานจุดสอสลาจุดนะครับบ้านโนนเคลลี่ประเทศอังกฤษข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่คณะใดผู้ใด โดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและไม่ฟังเสียงประชาชนและไม่โดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร นะประชาธิปกปรวันที่สองมีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนี่บอกละเอียดเป๊ะเลยนะ นะแสดงว่าเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเนี่ยเป็นเวลาตามประเทศไทยไหม เป็นเวลาตามประเทศไทยไหม ไม่ เป็นเวลาที่ไหน เป็นเวลาที่ ประเทศอังกฤษ นะฮะอ่าประเทศอังกฤษนะครับวันที่สองมีนาคมเห็นไหมสองมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเห็นไหมนี่คือตัวอย่าง พุทธศักราชในหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะฮะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็ผ่านมาแล้วเกือบร้อยปี ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นจดหมายสละราชสมบัติ ของรัชกาลที่เจ็ดนะครับหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะที่มาก็คือประมวลพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหน้าที่สามร้อยหกสิบห้าถึงสามร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ อันนี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใน พระราชเป็นพระราชหัตถเลขาพระราชหัตถเลขาก็คือจดหมายที่เขียนด้วยลายมือนะฮะ พระราชพระราชหัตถเลขา การสละราชสมบัตินะครับเมื่อวันที่สองมีนาคมนะอ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งมหาศักราชนะฮะหรือมม้าจุดสศลาจุด อ่านให้ฟัง หนึ่ง พันสองร้อยห้า ศก ปีมะแม พ่อขุนรามคำแหง หาใคร่ใจในใจ แลใส่ลายสือไทยนี้ ที่มามาจากศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชด้านที่สี่ ปีที่เราอ่านพบนักเรียนจ๋าปีที่อ่านพบ หนึ่งพันสองร้อยห้า คือ ปีที่เป็นมหาศักราช นะฮะปีที่เป็นมหาศักราช นะครับเมื่อเทียบเป็นพศ อยากจะรู้ว่ามหาศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้า ตรงกับพศอะไรเราก็เอา หนึ่งพันสองร้อยห้า บวกด้วยอะไร หกร้อย ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นปีที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยจะตรงเท่ากับปีพศ หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบหก เอ้ยขออภัยหนึ่งเออถูกแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นั่นเอง นี่อีกตัวอย่างหนึ่งเทียบจากมหาศักราชเป็นพุทธศักราชอีกตัวอย่างหนึ่งจุลศักราชหรือจอจานจุดสสลาจุด ศักราชเจ็ดร้อยสิบสองขานศก แรกสถาปนากรุงพระนครศรีอยุธยาคัดมาสั้นๆแค่นี้เอง ที่มาจากพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐหน้าแรกเลยหน้าที่หนึ่ง บอกถึงปีอะไรฮะ บอกถึงปีที่เป็นจุลศักราชที่มีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เราอยากรู้ว่าศักราชที่เป็นจุลศักราชเจ็ดร้อยสิบสอง อยากจะรู้ว่าตรงกับพศอะไรพระเจ้าอู่ทองนั้นสถาปนากรุงศรีอยุธยาตรงกับพศอะไรก็เอา เจ็ดร้อยสิบสองไปบวกด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็จะออกมาเป็นปีพศคือ หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบสาม นะเป็นปีที่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั้นสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเป็นราชธานี นะฮะ อ่ะอันต่อมาคือรัตนโกสินทร์ศกหรือรอเรือจุดสอสลาจุด วันที่สิบเก้าเมษายนรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยเก้า ถึงที่ประชุมเสนาบดีซึ่งอยู่รักษาพระนคร ที่มาของข้อความข้างบนในเครื่องหมายคำพูดนี้มาจาก ประชุมพระราชหัตถเลขา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่ทรงบริหารราชการแผ่นดิน นะครับอันนี้อยู่ในส่วนของภาคที่สามตอนที่สองหน้าสองร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ รัตนโกสินทร์ศกหรือรศหนึ่งศูนย์เก้าเมื่อเทียบเป็นพศก็ต้องเอา สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ บวกด้วย หนึ่งศูนย์เก้าคือรศใช่ไหมฮะ จะ เป็นพศออกมาก็คือพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสามนะฮะ อ่ะ ต่อมา <coughs> เมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะให้นักเรียนไปเขียนเขียนอะไร รายพระนามของ พระมหากษัตริย์ใช่ไหม อ่าในราชวงศ์จักรี สิบรัชกาล ใครเขียนเสร็จแล้วยกมือ ที่เหลือ ไม่ทำ
ไม่
หืม แล้วยังไงไม่มาแล้วก็ไม่ต้องทำ เอ้าไม่ถามเพื่อนเรา วันนี้ไม่มาโรงเรียนครูสั่งงานสั่งการบ้านอะไรเธอไม่ถามเพื่อนเหรอ ถามแล้วถามใครอ่ะ ถามในกลุ่มแล้ว อ้าวไม่มีใครตอบแล้วยังไงไม่มีใครตอบแสดงว่าไม่มีเหรอ เป็นความผิดของครูไง หรือไง ใช่ไหม เวลานักเรียนไม่มาโรงเรียนนักเรียนต้อง ถามให้ดีมันไม่ตอบก็ถามให้มันจะตอบจนได้น่ะ แสดงถึงความใส่ใจของตัวเราเองด้วยนะฮะ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะอีกประมาณสักสิบนาทีนี่จะจะตรวจ อ่ะมาดูเรื่องนี้ก่อนนะการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะหัวข้อต่อมา เมื่อกี้นี้นะฮะการนับเวลานะฮะเป็นศักราช นะครับเป็นศักราชมีหลายแบบด้วยกันก็มีประโยชน์ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้เข้าใจตรงกัน นะชัดเจนแต่การระบุศักราชบ่อยๆอาจจะทำให้เกิดความสับสนงงงันได้ นะฮะยากแก่การจดจำ นักประวัติศาสตร์ก็จึงมีการแบ่งยุคสมัย ซึ่งกำหนด เอา ลักษณะเฉพาะที่สำคัญมากๆของยุคสมัยนั้นๆมาเป็นชื่อสมัย หรือบางทีเรียกเป็นยุคก็มี การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยก็มีการแบ่งแบบสากลกับการแบ่งแบบไทยเดี๋ยวเราจะมาดูการแบ่งแบบสากลกันก่อนนะการแบ่งแบบสากลนะฮะ ก็มีสมัยก่อนประวัติศาสตร์นักเรียนจ๋าสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้น นะเป็น ยุคที่มนุษย์ยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมนุษย์ยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้น นะฮะ อันนี้ไม่จดกันเลยเหรอหรือจดไปแล้ว ไม่ว่าอะไรนะ เดี๋ยวก็ไม่มีส่งนะ นะ เป็นยุคที่มนุษย์ยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้น เวลาเขาจะแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ว่าอันไหนเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์อันไหนเป็นสมัยประวัติศาสตร์เขาจะใช้การประดิษฐ์ตัวอักษรของมนุษย์เป็นหลัก ก่อนที่มนุษย์จะประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมา เราเรียกยุคนั้นว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ หลังจากที่มนุษย์ ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้งานแล้วเราจะเรียกยุคต่อจากนั้นว่ายุคประวัติศาสตร์นะครับ ฟังให้ดีนะใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวแบ่งนะครับ ใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวแบ่ง ใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวแบ่ง ใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวแบ่งระหว่างยุค ระหว่างสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวแบ่ง ตอบสิ เมื่อกี้เพิ่งพูดไป ใช้อะไรเป็นตัวแบ่ง ใช้อะไรเป็นตัวแบ่ง การประดิษฐ์ ประดิษฐ์อะไร ประดิษฐ์ล้อเหรอ ประดิษฐ์ตัวอักษรนะเราจะใช้การประดิษฐ์ตัวอักษรเป็นตัวแบ่ง นะฮะเป็นตัวแบ่ง ว่าอันนี้ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะอันนี้สมัยประวัติศาสตร์นะใช้ตัวอักษรเป็นตัวแบ่งนะฮะ อ่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะเรายังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้ การศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้นมันก็เลยทำได้ยาก อาศัยการตีความวิเคราะห์จากหลักฐานโบราณคดีต่างๆ เราวิเคราะห์จากหลักฐานโบราณคดีเช่น เครื่องมือเครื่องใช้ นะของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เขามีเครื่องมือแบบนี้เขามีเครื่องใช้แบบนี้เขาน่าจะมีการดำรงชีวิตแบบไหน วิถีชีวิตเขาน่าจะเป็นแบบไหนไปเจอเครื่องปั้นดินเผาไปเจอขวานหิน นะไปเจอ แกลบ เราก็พอสันนิษฐานได้ว่าเขาน่าจะดำรงชีพหรือดำรงชีวิตแบบไหนนะฮะ ไปเจอ หอกหินไปเจอขวานหินนะฮะก็น่าจะ พอเข้าใจได้ว่าเอ้ยเขาก็น่าจะใช้การล่า นะล่าสัตว์ นะ เพื่อการดำรงชีพนะครับเราไปเจอแกลบ นะฮะแสดงว่าเฮ้ยมนุษย์ยุคนั้นก็อาจจะมีการเพาะปลูกนะมีการปลูกข้าว กินกันแล้วนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะเราไปเจอหลักฐานอะไรเราก็ เขาเรียกอะไรสันนิษฐานตามหลักฐานที่เราพบนะใช้วิธีการวิเคราะห์หรือสันนิษฐานหรือการตีความจากหลักฐานที่พบนะฮะ นะเครื่องมือเครื่องใช้ไปเจอโครงกระดูกไปเจองานศิลปะ นะไปเจอรูปแบบวิถีชีวิตซึ่งอาจจะปรากฏอยู่ในแหล่งโบราณคดีนะไปเจอภาพวาดฝาผนังในถ้ำ ก็อาจจะตีความได้นะฮะ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยังสามารถแบ่งย่อยๆออกเป็น นะครับหลายๆยุคได้อีกนะฮะถ้าแบ่งตามเทคโนโลยีในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ นะแบ่งตามเทคโนโลยีในการทำเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ก็จะสามารถแบ่งออกเป็นอีกสอง ยุคด้วยกันก็คือยุคหิน กับสองยุคโลหะ เรามาดูยุคหินก่อน ยุคหินก็จะแบ่งย่อยออกไปอีกเห็นไหมแบ่งย่อยออกไปอีกยุคหินก็จะเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และก็ยุคหินใหม่ นะฮะยุคหินนี่มีอายุประมาณสองล้าน ถึงห้าล้านปี สองถึงห้าล้านปีถึง สี่พัน ปีที่ผ่านมานะครับ สองล้านถึงห้าล้านปีถึง สี่พัน ปีที่ผ่านมา โดยประมาณ นี่คือยุคหิน อันนี้แบ่งตามเทคโนโลยีในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ มนุษย์ยุคหินจะใช้หินในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ฮะ ขวานหินหอกหินอะไรอย่างนี้เป็นต้น ยุคหินก็จะแบ่งออกเป็นยุคหินเก่าหินกลางและหินใหม่ แบ่งตามอายุ นะฮะ ต่อไปยุคโลหะ ยุคโลหะก็ครอบคลุมในช่วงเวลา สี่พัน ปีถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีล่วงมาแล้ว ยุคโลหะ ก็แบ่งย่อยออกไปอีกเป็นยุคสำริดกับยุคอะไร ยุคเหล็ก คือยึดถือเอาชนิดของโลหะที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์เป็นเกณฑ์ในการแบ่งอีกเห็นไหมมันแบ่งออกเป็นยิบเป็นย่อย อันนี้แบ่งตามสากลนะฮะ สมัยประวัติศาสตร์กับสมัยสมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์ เรายังไม่ไปพูดถึงไหนเลยเนี่ยเราพูดถึงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออก อีก เยอะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้นก็จะแบ่งตามเทคโนโลยีในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ ก็จะเป็นยุคหินกับยุคโลหะ ยุคหินก็มีหินเก่าหินกลางหินใหม่ ยุคโลหะก็มียุคเหล็กกับยุคสำริด เป็นต้น ประมาณนี้ นะฮะ อ่ะต่อไป เมื่อกี้แบ่งตามเทคโนโลยีในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ใช่ไหม ถ้าแบ่งแบบที่สอง ของสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือแบ่งตามลักษณะการดำรงชีวิตของ ผู้คนนะแบ่งตาม ลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คน ก็มี ด้วยกันสามยุค นะฮะ ก็มีด้วยกันสามยุคถ้าแบ่งตาม ลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คนจะแบ่งออกเป็นอีกสามยุค ยุคที่หนึ่งก็คือยุคล่าสัตว์ เก็บหาอาหาร มนุษย์นั้นล่าสัตว์และเก็บหาอาหารยังไม่มีที่พำนักแน่นอนเร่ร่อนไปเรื่อยๆยุคนี้ครอบคลุมอยู่ประมาณ สองจุดห้า ล้านปีถึง แปดพัน ปีล่วงมาแล้ว นะเป็นยุคล่าสัตว์ยังอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางนะล่าสัตว์กินเป็นอาหารนะยุคล่าสัตว์นะฮะ อยู่ในช่วงเวลา สองจุดห้า ล้านปีถึง แปดพัน ปีล่วงมาแล้ว ต่อไปยุคที่สองถ้าแบ่งตามลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คน ก็คือ ยุค สังคมเกษตรกรรม นะฮะยุคสังคมเกษตรกรรม ในยุคนี้ นะครับมนุษย์รู้จักการดำรงชีพด้วยการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ นะเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกันมากขึ้นกลายเป็นสังคม ยุคนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ แปดพัน ถึง หกพัน ปีล่วงมาแล้ว ยุคสังคมเกษตร มนุษย์รู้จักการเพาะปลูกรู้จักการเลี้ยงสัตว์ มีการตั้งถิ่นที่อยู่ กลายเป็นสังคม เขารู้ได้ไงว่ามนุษย์ยุคนี้เริ่มรู้จักเริ่มการเพาะปลูก นะ รู้จักเริ่มการเพาะปลูก ก็อาจจะไปเจออะไร เจอสิ่งที่เป็นอาหาร ที่เป็นพืช ที่ได้มาจากการเพาะปลูก นะฮะ อยู่ใน หลุมฝังศพ ของมนุษย์ยุคโบราณเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ นะฮะ หรืออาจจะไปเจอภาพวาด ฝาผนัง นะก็เป็นไปได้ ต่อไป นะฮะ ยุคต่อมาคือยุคสังคมเมือง ยุคสังคมเมืองเป็นช่วงที่ชุมชนพัฒนาเป็นสังคมเมือง มีลักษณะเป็นเมืองเล็กๆสังคมแบบนี้จะถือกำเนิดมาประมาณ หกพัน ปีล่วงมาแล้ว เราเกิดยัง ยังเป็นผีพุ่งใต้อยู่เลย ใช่ไหมฮะ ยังเป็นผีพุ่งใต้อยู่เลย อ่ะเดี๋ยวทบทวนกันใหม่ อันนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะฮะสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไป อนุญาตเปลี่ยนตัวเสียบนิดนึง อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเสียบแล้ว ตัวกดนิดนึงอืม <coughs> ย้อนกลับไป สมัย ก่อนประวัติศาสตร์ นะฮะ <coughs> ก็ แบ่งได้หลายแบบถ้าแบ่งตาม เทคโนโลยีในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ ก็จะมียุคหินกับยุคโลหะ ยุคหินก็จะมียุคหินเก่าหินกลางและหินใหม่ ยุคโลหะก็จะมียุคสำริดกับยุค เหล็ก นะฮะ ต่อไป ถ้าแบ่งตามลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คน ก็จะมียุคล่าสัตว์ยุคอะไรอีก ยุคสังคมเกษตรและยุคอะไร สังคมเมือง นะฮะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ พอจำได้ไหมเนี่ย จำไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปเพิ่มแรมที่เซียรังสิต นั่งอยู่หน้าด้วยนะเนี่ยเราอะ แมสสีเขียวสีตองอ่อนด้วยนะเนี่ยเราอะ ซื้อที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวครูจะไปเผาร้าน ล้อเล่นล้อเล่น อ่ะต่อไป อันนี้เป็นตารางสรุป นะฮะ การแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตามแบบสากล นะฮะเป็นตารางตารางนี้ก็จะอยู่ในหนังสือนักเรียนนั่นแหละหน้าแปด หน้าแปด ใช่ไหม อ่า การแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็จะแบ่งเป็น แบ่งแยกย่อยออกเป็นอีกสองยุค นะก็คือยุคหิน แบ่งตาม เทคโนโลยีการทำเครื่องมือเครื่องใช้ก็จะเป็นยุคหิน นะฮะ ยุคหินก็จะมียุคหินเก่าหินกลางหินใหม่ นะฮะ ลักษณะการดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคหินเก่า ก็จะใช้การล่าสัตว์เวลาอยู่ก็อยู่ที่ไหน อยู่ในถ้ำ นะใช้เครื่องมือหินขัดแบบหยาบๆรู้จักการเขียนภาพฝาผนัง นะฮะ รู้จักทำเครื่องมือหินที่ประณีตขึ้น ขออภัยอันนั้นยุคหินกลางขออภัยยุคหินกลางก็รู้จักการทำเครื่องมือหินที่ประณีตมากขึ้น นะรู้จักการทำเครื่องปั้นดินเผาผิวเรียบมัน อันนี้คือยุคหินกลาง ถ้าเป็นยุคหินใหม่ ยุคหินใหม่ก็รู้จักการเพาะปลูกนะตั้งหลักแหล่งอาศัยอยู่อยู่ถาวร นะทำเครื่องมือหินขัดทำเครื่องปั้นดินเผาได้ แล้วก็ทำเครื่องประดับได้ด้วย นะฮะถ้าแบ่ง อีกยุคหนึ่งเป็นยุคโลหะก็จะมียุคสำริดกับยุคเหล็กนะยุคสำริดนะลักษณะการดำเนินชีวิตของมนุษย์ก็จะเป็นอาศัยในชุมชนขนาดใหญ่ นะรู้จักเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์รู้จักใช้สำริดในการทำเครื่องประดับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะฮะ ถ้าเป็นยุคเหล็ก ยุคเหล็กก็มีการติดต่อค้าขายรับอารยธรรมจากต่างแดนมีการนำเหล็กมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ นี่เป็นตารางสรุป การแบ่งยุคสมัย ก่อนประวัติศาสตร์ อันนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะฮะ นะ ตารางสรุปอยู่หน้าแปด คราวนี้เรามาดูสมัยประวัติศาสตร์มั่ง สมัยประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้นเมื่อ มนุษย์นั้นรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรเพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความเชื่อ นะฮะความเชื่อสมัยก่อนเขาเชื่อเรื่องอะไร เรื่องผีใช่ไหม อ่าเมื่อก่อนนั้น นะศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดของโลกคือศาสนาผี นะมีการนับถือผีบูชาผี นะฮะกิจกรรมต่างๆนะเรา รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษรเพื่อบันทึกกิจกรรมต่างๆเช่นการค้าขายทำให้เรารู้รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นชัดเจนขึ้น นะฮะบันทึกในระยะแรกจะปรากฏอยู่บนกระดูกอาจจะเป็นกระดูกสัตว์ นะ หรือเขียนลงบน ไม้ไผ่ เราเคยดูหนังจีนไหมหนังจีนสมัยโบราณสามก๊กเงี้ย มันจะเป็นหนังสือไม้ไผ่เขาจะไม้ไผ่มาผ่าเป็นซี่ ประมาณสักใหญ่เท่านิ้วโป้งมือเนี่ย แล้วก็เอามามาถักเชือกหัวท้าย ม้วนเป็นแผ่นเลยไอ้ม้วนเป็นกลมๆเลย เวลาจะเขียนก็เขียนลง จารึก จดจานลงบนไม้ไผ่ นะฮะ นะหรือ จะเขียนในผ้าไหม ก็ได้อย่างของจีนอย่างนี้ จะเขียนหรือจารึกลงบนดินเหนียว จะเอาไปเผาอะไรก็ว่ากันไปหรือ จารึกลงบนศิลาศิลาแปลว่า ศิลาแปลว่า ศิลาแปลว่าหิน นะฮะศิลาแปลว่าหินนะฮะ อ่าอย่างเช่นจารึกของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชใช่ไหมเออนั่นแหละ อ่ะต่อไป มีศิลาเนาะมีแผ่นทอง จารึกลงบนแผ่นทองจารึกลงบนแผ่นเงิน อ่าการที่เขาจารึกลงบนแผ่นทองแผ่นเงินนั้นเขาจะทองหรือเงินมาตีแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆแล้วจดจานลงไปใช้อะไรไปแหลมๆเขียนลงไปให้เป็นตัวหนังสือ การจารึกลงบนแผ่นเงินแผ่นทองนั้น นะไอสิ่งที่เขียนแผ่นเงินหรือแผ่นทองนั้นเราจะเรียกว่า ลานเงิน ถ้าทำจากเงินเรียกว่าลานเงินถ้าทำจากทองเรียกว่าลานทอง มันจะมีใบลานจากธรรมชาติก็มี มันจะเป็นเหมือนใบตาลนะเคยเห็นไหม อ่านั่นแหละ จะเป็นที่ จดจานพระธรรมสมัยก่อนอันนั้นหนังสือใบลานแต่ถ้าใช้ในกรณีที่สำคัญสำคัญมีการจารึกแล้วบรรจุฝังกรุไว้ในเจดีย์หรือโบราณสถานส่วนใหญ่จะจารึกลงในลานเงินหรือลานทอง นะครับมันจะไม่บุบสลายมันจะไม่สูญสลายถ้าเอาใบลานเข้าไปบรรจุในเจดีย์เป็นยังไงผุหมด ใช่ไหมเออมันไม่คงทนนะครับ ยังไงก็ตามบันทึกต่างๆที่เขาบันทึกมาเนี่ยมันอาจจะสูญหายได้ไม่สมบูรณ์บ้างถูกทำลายไปบ้าง เวลาเราศึกษาประวัติศาสตร์ บันทึกต่างๆนี้มันไม่สมบูรณ์เราก็ต้องอาศัยหลักฐานทางโบราณคดี เพิ่มไปด้วยประกอบไปด้วยในการวิเคราะห์ข้อมูล นะฮะ ซึ่งในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า สมัยประวัติศาสตร์นั้นเนี่ย นะครับ มันแบ่งออกเป็นกี่ยุคกี่สมัย นะครับถ้าแบ่งตามสากลเนี่ยนะฮะแบ่งออกเป็นกี่ยุคกี่สมัยนี่ มีสมัยโบราณสมัยกลางสมัยใหม่ สมัยร่วมสมัยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในสัปดาห์หน้านะฮะค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นะวันนี้เราพูดถึง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดถึงสมัย ประวัติศาสตร์นะสมัยประวัติศาสตร์ ทบทวนก่อนจะปล่อยไปสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็แบ่งออกเป็นสอง สองยุคสองแบบสองช่วงหนึ่งคือแบ่งตามเทคโนโลยีที่ใช้ในการทำเครื่องมือเครื่องใช้สองแบ่งตาม อ่าอะไรลักษณะการลงชีวิตของผู้คน แบ่งตามเทคโนโลยีในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ก็แบ่งออกเป็น อีกสองประเภทคือ ยุคหินกับยุคโลหะยุคหินก็มียุคหินเก่าหินกลางและหินใหม่ยุคโลหะก็มียุค สำริดกับยุคเหล็ก เป็นต้น สัปดาห์หน้า มาดูกันสมัยประวัติศาสตร์ คำถามสุดท้ายจะเรียกเป็นเลขที่ให้ตอบ ก่อนจะจากกันไปนักเรียนจ๋า เนี่ยพอดีเลย คำถามก็คือ การแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อย่าเพิ่งตอบนะและสมัยประวัติศาสตร์ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง เข้าใจคำถามไหมการแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่ง เลขที่ผู้โชคดีได้แก่ เลขที่สามครับ เชิญครับลูกครับใช้อะไรเป็นตัวแบ่งครับ ฮะ ตัวหนังสือ คิดว่าเพื่อนตอบถูกไหม ถูกหรือไม่ถูก ถูกหรือไม่ถูก ถูกอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย เก่งมาก อ่ะเพื่อนตอบถูกอ่ะเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์ต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาสวัสดีครับ